สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อยากส่งเพลงให้ฟังตอนที่เธอนั่งอยู่กับใครใคร อยากส่งรูปอยากจะโทรไป เวลาข้างกายเธอมีใครอยู่ อยากจะถามทุกคนที่เข้ามาชอบเธออยากเช็คดู ชอบดูเรื่องของเธอเธอคงจะไม่รู้ฉันทำเพราะอะไรสวัสดีจ้า อยากเข้าใจ ก็ขอขอ อีกฉันเลย จะเฉลยเหตุผล ให้รู้ไว้ อ่ะ ขอขอคือเก็บเก็บใจให้เธอขอขอคือขอขอเพียงได้เธอหัวใจดวงนี้มันมีแต่เธอไม่เคยมีใจให้ใคร ส่วนขอขอคือคอยคอยเธอทุกวันเมื่อไรจะสนใจฉันมองกันสักหน่อยฟังแล้วโปรดอภัยให้ก็ขอขอ ด้านนี้หวัดดีครับหวัดดีครับ ข้างหน้าหวัดดีนะจ๊ะ ด้านซ้ายหวัดดีครับ แค่ใจเธอสักนิดก็ยังทำผิดเธออาจคิดถึง ยังไม่น้อยถูกแต่หน่อยหนึ่งก็ดีกว่าเธอลืมหน้าฉันไป ที่จริงก็ขอขอไม่ได้เป็นการขวางขอของใคร ชื่อนี้มีที่มาอยากให้เธอเข้าใจเดี๋ยวฟังอีกทีละกัน อย่าพักใจ ก็ขอขอ ยังฉันเลย จะเฉลยเหตุผล ให้รู้ไว้ ขอดูมืองามๆหน่อยแล้วขอขอคือเก็บเก็บใจให้เธอขอขอคือขอขอเพียงได้เธอเพราะใจดวงนี้มันมีแต่เธอไม่เพลอมีใจให้ใคร โอ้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 ฉันขอขอคือคอยคอยเธอทุกวันเมื่อไรจะสนใจฉันมองกันสักหน่อยฟังแล้วโปรดอภัยให้ก็ขอขอ ข ก็คือเก็บเก็บใจให้เธอขอขอคือขอขอเพียงได้เธอเพราะใจดวงนี้มันมีแต่เธอไม่เพ้อมีใจให้ใคร ส่วนขอขอคือคอยคอยเธอทุกวันเมื่อไรจะสนใจฉันมองกันสักหน่อยฟังแล้วโปรดอภัยให้ก็ขอขอ ขอขอคือขอขอที่ได้เจอและความสุขใจที่มีให้เธอมันก็มาจากข้างใน ส่วนขอขอคือคอยคอยเธอทุกวันเมื่อไรจะสนใจฉันมองกันสักหน่อยฟังแล้วโปรดอภัยให้ก็ขอขอ ก็ขอขอก็ขอขอขอ ก็ขอขอก็ขอขอ ก็ขอขอก็ขอขอ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยอดนะฮะ เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ น่ารักจริงๆนะฮะ ดีใจมากนะครับได้มาตากวันนี้นะฮะ น่ารักมากนะครับวันนี้ จ๋า ขอบคุณครับ จ๋ารอเหรอ เยี่ยมยอด คนตากช่างปากหวานจริงๆไหนขอชิมซิ ฮะ เออ เรียกว่าวันนี้แต่งตัวมาเอาใจชาวตากโดยเฉพาะนะฮะชุดนี้เนี่ยถ้าเกิดใครตามงานลิฟบ่อยๆเนี่ยจะได้เห็นกันว่าจะไม่ค่อยได้แต่งอย่างนี้บ่อยๆนะฮะ โมอะไร ฮะ เป็นพิเศษวันนี้นะครับปกติจะใส่เสื้อประมาณ สามสี่ ชิ้นนะครับวันนี้ใส่น้อยชิ้นใส่เสื้อเชิ้ตเพียงแค่ชิ้นเดียวแล้วแหวกตรงอกมาให้ด้วยนะฮะ ฮะฮะ บางทีคนเราก็ยังเป็นเยาวชนอยู่ สิ่งอะไรที่ไม่ควรคิดก็อย่าเพิ่งคิดนะฮะ วันเด็กก็เพิ่งผ่านไป นะฮะ โตขึ้นมากลายเป็นเยาวชนแบบนี้แล้วเหรอ นะฮะ เราต้องแบบว่านะครับรักนวลสงวนตัวเนาะจ๋าขอบคุณครับขอบคุณครับจะไปฝากลูกที่บ้านกินนะครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขนมเยอะแยะเลยอ่ะอืม ที่บ้านกินไม่หมดแล้วตอนนี้นะฮะ อ่ะ นะครับมาตากวันนี้นะครับมากับ Big C นะครับวันนี้ Big C นะครับสร้างความสนุกสนานให้กับทุกคนกันนะฮะ มีความสุขไหม จ๊ะ เซ็นเลยเหรอครับโอ้ มาขนาดนี้ไม่ให้ก็ไม่ได้แล้วนะฮะ วันหลังก็ไปที่บ้านเลยเข้าประตูห้องเลยแล้วกันนะฮะ กลับไปที่บ้านถ้าเคาะที่บ้านเนี่ยจะไม่ได้แค่ลายเซ็นอย่างเดียวนะ อาจจะมีรอยอย่างอื่นเปื้อนไปด้วย ล้อเล่น เรา ต้อง ต้องคิดบวกเราต้องคิดบวกนะฮะว่าสิ่งที่ลิศพูดออกมาเป็นเรื่องของวัยใสๆที่คุยกันนะฮะอ่ะ เรามาฟังเพลงต่อไปกันดีกว่านะครับเมื่อกี้เป็นเพลงกขคนะครับเป็นเพลงในอัลบั้ม Rit and Sen นะครับ เอาอีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับในอัลบั้ม Rit and Sen มาฝากกันถ้าใครยังอยากซื้ออยากดาวน์โหลดตอนนี้ก็ลองหาซื้อกันได้ยังมีกันอยู่นะครับเพลงใช่สิครับ